พี่พิงค์หาพาซ่า
โรงแรมแมนฮัตตันพัทยานะคะ
แมนฮัตตัน
เราก็มาพักกันที่นี่เนาะที่พัทยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคน
ไปเข้า ล็อบบี้ ร่มรื่นลมเย็นดีนะตรงนี้
น้องอภิมหาปลา
ยังไม่ตื่นกันดีนะเนี่ย ใช่ไหมวะ
น้องตื่นสายนะคะทุกคน
น้องเป็นสัก
น้องฝั่งโน้นด้วย
มีสองข้างเลย
เดี๋ยวเราไปดูห้องกันค่ะ
นี่ไป ไปขึ้นลิฟต์กัน ถึงห้องแล้วนะคะถึงห้องแล้ว ห้าศูนย์เก้า อ๋อ
ใครอะ
ตาดา
เข้ามาเข้ามาเลย
ห้องนี้เป็น two bedroom
นี่คือห้องของเรา นี่คือห้องของเรา
อืม two bedroom มีซิงค์มีไมโครเวฟ
มีเตาไฟฟ้า มีจานชามช้อนส้อมครบเลยค่ะ
อุปกรณ์ทำครัวด้วยนะคะ ลองเปิดตู้ดูได้ค่ะ มีไดร์เป่าผมด้วย มี
มี
ตู้ยงตู้
ตู้เย็น
iPhone
เย็น
นะคะ มีโซฟา
มี iPhone
มีโซฟา
มีรองเท้า
มีห้องสองห้องก็มีโต๊ะกินข้าวมีทีวีนะจ๊ะ
มีรีโมทเพราะว่าถ้าไม่มีรีโมทก็เปิดไม่ได้
อ่ะ รีโมท
แล้วรีโมทแอร์อยู่ไหนวางไว้
อ่ะ
นี่ไง
ไหน
ในมือ
ในมือ
ไม่หมายถึงมันวางเก็บไว้ไหน
มันวางไว้บน
มันวางไว้บนโต๊ะ
อืม อ่า อันนี้เป็นห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกแล้วก็ระเบียงมันทะลุกันนะ ไม่ต้องออกไปก็ได้ ฝุ่นยังเยอะอยู่
อ้าวทำไมเขาไม่ล็อก
อันนี้ไม่ติดทะเลนะคะ โรงแรมนี้ไม่ติดทะเลแต่ว่า
แต่วิววิวก็โอเคนะวิวก็ไม่ได้
ระเบียงก็ยาว วิวก็ดูแห้งแล้งดี <laughs> นี่นะคะ ห้อง อ่า ไปดูอีกห้องหนึ่ง
เราก็จะสามารถปิดแบบนี้ได้
ใช่
เขาก็จะมีที่ล็อกประตูระเบียงให้
ตอนนอนก็
แต่ว่าเขาไม่ได้ล็อก
อืม ไปดูห้องน้ำก่อน เปิดไฟห้องน้ำ ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะแต่งหน้า
อ้าวมีอ่าง มีอ่างด้วยเหรอเนี่ย
มีอ่าง
นี่จ้า
เดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำกัน
ตรา
แอร์เปิด
ตาดา
เขามีแก้วกับชาบู
แก้วกับสบู่มีอยู่แล้ว
ให้ด้วย
โอเคก็มี
นี่
shower ตรงนี้
แล้วก็มีอ่างเป็นนู้น
มีอ่าง อืมไหนดูซิประตูใสเหรอ
ประตูไม่ใส
อ๋อ ประตูขุ่น อ๋อ มันขุ่นโอ้เห็นเงาเงาอ๋อ
เห็นหนูไหม
เห็นเงาเงาสวยงามอ่า
แล้วตอนเราอาบน้ำเขาเห็นเรา
อ่า อันนี้ตู้เสื้อผ้ารวมนะคะ
เห็นแค่เงาไง
อ่านี่คืออีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่ง
นี่นะคะโดนเด็กทำลายอารยธรรมความเป็น
ไม่ใช่เด็ก
ไม่ใช่เด็ก
สิ่งปกติ
คนนู้นนุ่น
พ่อค่ะ
เอาพ่อ
พ่อเป็นคนทำลายค่ะ
ห้องนี้นะคะพิเศษมากมีทีวี
แล้วก็มีกระเป๋าคอมให้ด้วยนะคะ
อ๋อ มีทีวีในห้อง
ไม่ใช่
โอเค
นี่มีนี่ด้วย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะยาวแบบทั้งห้องเลยนะ
อืม
ทุกคน
แล้วก็ปิดเปิดได้
มันมีนาฬิกาปลุกด้วยนะ
โอ้จ้ะจ้ะมีนาฬิกาปลุกด้วยนะจ๊ะ
ไม่รู้เขามีไว้ให้ทำไมแม่ปลุกก็ได้
ก็เผื่อเธอปลุกไม่ตื่น
ก็ให้แม่ปลุกไหม
ให้แม่ปลุกโอเค
เดี๋ยวหนูเตะให้พิมพ์
ป้าอย่าเพิ่งตีกันค่ะ
ระเบียงยัง
เดี๋ยวไว้เราไปถ่ายสระว่ายน้ำให้ดูนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นี่ก็ชั้นหนึ่งใช่ไหมเจ๊ กำลังจะเดินไป
ตอนนี้เรากำลังจะไป สระว่ายน้ำกันนะคะคือหนูก็แอบมาดูส่องๆนิดนึงแล้วแหละ
ที่นี่เขามีห่วงยางให้เล่นฟรี และก็รับผ้าเช็ดตัวด้านหลังสระนะคะ
ไปข้างล่างสิคะ ไปไว้ข้างล่างสิ
ไม่มีที่มุดค่ะ
อ่ะนะคะไปเอาตรงนี้ก็ได้ไปไปไปเอา ห่วงมาสักหนึ่งห่วงมาลูกมา
แล้วรองเท้า
มาตรงนี้ โอ้ย
อืม มีน้ำตกด้วย
โอ้ยนี่นะคะบรรยากาศ
เอาแค่ทำไมนี่เหรอ
อ่าไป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 เอาห่วงสักอันหนึ่งลูกแบ่งกันเล่น
ไม่ลง
อันเดียวให้อีกอันหนึ่งให้คนอื่นเขาบ้างแบ่งกันเล่นก็ได้ค่ะ
น้ำเย็นปะ
ไม่เย็นเท่าไหร่นะพอทนได้อยู่
นี่คือไม่เย็นหรอ
อืมขอพาเด็กๆเล่น
ใช่ป่ะน้ำเย็น
ได้แล้วโน้น
น้ำก่อนนะคะอ่ะเจ๊เจ๊เดี๋ยวเจ๊จะไปชุดนี้เหรอเนี่ย
ใช่
จริงเหรอ <laughs> โอเค โอเค ไปค่ะได้ ยืนหาวอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> ข้าวข้าวข้าว
นี่
เป็นไงคะอาหารเช้าคอนเซ็ปต์อีกแล้วเจ้านี้ กินข้าว ข้าวต้ม
เมื่อคืนมีเด็กตกเตียงด้วย
หรอ เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บเพราะว่าหนูเอาเข่าลง
เอาเข่าลง
เลิกว่า
อาหารเช้าก็โอเคมีชากาแฟมีสลัดแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
แต่ว่ามันไม่มีเนยเค็มอ่ะ
ไม่มีเนยเค็มเป็นเนยแบบเนยจืด โอเคค่ะ มองหน้ากันทำไม
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็จะมาจากกันไปแล้วนะคะด้วยความที่เออทุกคนหนูลืมบอกว่าโรงแรมเนี้ยมันก็ติดกับหาดลับด้วยนะคะที่เขา
ใครจะพูดก่อน
มันก็ไม่ติดหรอกแต่มันไม่ไกล
ชอบไปกัน เออมันขับรถไปประมาณห้าแล้วตอน
มันไม่ไกล
ห้านาทีสิบนาทีไม่เกิน
ตอนตอนเราขับเราขับตอนเช้าอ่ะมีขับรถไปประมาณห้านาทีนะคะ
แล้วก็ แล้วก็ตรงหาดลับอะค่ะ มันจะมีที่จอดแล้วที่จอดมันต้องลงเขาแล้ว มันก็จะหา ที่จอดยากด้วยแล้วก็ออกมายากด้วย เพราะว่ามันต้องถอยหลังขึ้นเนินนะคะ
เออใช่มันเป็นทางเข้าทางพอจอดไปเลนนึงมันก็เหลือเลนเดียวแล้วไงจะเข้าจะออกทำยังไง
คือเมื่อก่อนมันมีที่จอดรถไงแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันหายไปแล้ว
ใช่ตอนนี้ที่จอดรถมันย้ายไปแล้วย้ายไปอยู่ตรงข้าม
ใช่
ไอ้แกนมิลาดแล้วต้องจอดก่อนแล้วเดินเข้ามามันเปลี่ยนที่จอด
อ่า แต่ที่นี่ไม่ได้ติดกับทะเลนะคะแต่ว่าก็ขับอย่างที่บอกว่าขับรถไปห้าถึงสิบนาทีแล้วก็เล่นน้ำได้นะคะตรงนั้นก็ยังมีคนเล่นน้ำอยู่
อ่าที่หาดลับเล่นน้ำได้แต่ว่าโรงแรมนี้ไม่ติดทะเล
ใช่ โรงแรมนี้ไม่ติดทะเลใช่แต่ว่าโรงแรมนี้ก็ยังมีฟิตเนสนะคะแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้เหมือนเดิมเนาะที่เราไปถ่ายให้ดูกันสระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่นะคะก็ลึกสุดก็ประมาณร้อยหกสิบเนาะหนูหนูก็เขย่งเอา
เมตรหกสิบอืมเมตรหกสิบ
เขย่งเอาใช่ส่วนนี่การันตียืนไม่ถึงค่ะตัวเท่าแมวสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืม
แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง สวัสดีค่ะ
Thank you for watching.